กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่พ่อแม่พี่น้องทั้งที่ทางน้องแหล่กำแบบ บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามาค่ำ แบบเรียกหลายพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็เลยมาค่ำก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อทางน้องแหล่เว้าผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้กะ เลิกงานมากับมาแหวอยู่เพื่อนแม่คือเก่ามาถาเอา ถาเอาน้องทิ้งโทยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องจากเพิ่นไปไสแล้ว เพิ่นแบบ ทางน้องแหล่มาเถื่อใดแบบ เห็ดหยอกเพิ่นแบบขี่รถกายเพิ่นก็หายน้ำลังพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอย่างเมื่อนอนน้ำเอื้อยพ่อแม่พี่น้องโดยมามื้อนี้กะมาหาทางแม่แล้วกะ สิเข้าไปหาทางเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องโดยไปกันเลย โดยพ่อแม่พี่น้องทางแม่ของน้องแหล่กะยืนอยู่บนรถของน้องแหล่พ่อแม่พี่น้องโดย มากะเห็น มาของแม่ มาของแม่น้องแหล่เองพ่อแม่พี่น้องแบบตาแพงแหง เจ้าดอกการเจ้าดอกการ เพิ่นก็มาแล้วพ่อแม่พี่น้องทางน้องทิ้งโทยเพิ่น เด้ ทางน้องทิ้งโทยเพิ่นกำลังมาพ่อแม่พี่น้อง จักมาแต่ใส่จังหน่อยที่เขาไปถามเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง โดยไปกันเลย ทั้งที่มือนั้นแม่แม่ของน้องแหลกับแบบ อันนั้นพ่อแม่พี่น้องแบบ พากันกองพื้นเพิ่นก็โคตรไวเลยพ่อแม่พี่น้องบัดมาเบิ่งมื้อนี้ผ่านไปประมาณสองสามมื้อเพิ่นควัดเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งว่าเพิ่นได้จักสอบพ่อแม่พี่น้องโดย ทิ้งโทยเอ้ย มาพี่ดูฮัม มาพี่ดูสิถามนี่ สบายดีก่อน มาแต่ไส สบายดีนะน้องดี มาแต่ไสละ สบายดีน้องละน้อย โดยมื้อนี้ไปน้ำเอื้อยได้เพิ่นพ่อแม่พี่น้อง มาแต่ไสดี มาแต่ไสกับกับไอ้ทิ้งโทยฮะ
ไอ้ยันเนี่ย
มาแต่ยามแยง
อืม
ได้บ่ล่ะ
ใช่
ได้ยังเน่ได้ปลายังแหละ
ดี
ปลาซิว
อืม
ปลาซิวกับปลาหยัง
กระเป๋า
ปลารด
อืม
อืม
น้ำไปเบิ้มค่ะ
หำมาพี่ บ่อยากเดินเมื่อปลาบ่เมื่อกี้นี้ <laughs> แต่ละเถื่อเพิ่นแบบเพิ่นไปนั่นไปนี่แบบ ทางน้องดีเพิ่นไปหันกับโพแบบ ทางทิ้งโทยเพิ่นก็บ่ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องแบบยันทางเอ้ยแหล่มาแหละยันเอ้ยแหล่เมื่อป้าเพิ่นเพิ่นก็เลยบ่ไป มามื้อนี้คือไปบ่ยันเอ้ยเมื่อป้าบ่ บ่หำ
ไป
ไปไปไป มาเบิ่งทานแม่นี่ทานแม่ได้จักสอบ หำ ทานแม่นี่ได้จักสอบ ฐานประมาณ เจ็ดแปด แปดหรือสิบประมาณสิบ ประมาณสิบสอบนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง กะที่เหลือก็คือเพิ่นคือสิขายเบิดแล้ว ก็เพิ่นอันเห็ดกล้องเป็นเตาน้อยนำ
จะต้องหน่อยแล้ว มันมันจำ
ทางน้องปลาของแม่น้องแหล่ ทางน้องแหล่มาแต่การก็เห็นเพิ่นนั้น มาสอนเอาไปเห็ดแจ่วกินอยู่พ่อแม่พี่น้องก็พอได้กิน ก็ยังมันก็ยังบ่ได้ใหญ่ปานใดพ่อแม่พี่น้องบัดเวลาเวลาบ่มีแนวกินก็เลย มาสอนไปกินพ่อแม่พี่น้องโดย ดี ไปเอามาเบิ่งดูปลารดน่ะล่ะ แม่สอมอยู่พุ่นบ่ ทางเอลินไปใช่เลยเมื่อกี้นี้เห็นอยู่
พุ่น มาหลินเกมอยู่พูหลินเกมเล่นมันไปพุ่น
ทางน้องลินเพิ่นจักไปใส่พ่อแม่พี่น้อง น้องเพิ่นว่าลินเกมจักลินยังบ่ฮู้ ทางโรงเรียนเพิ่นก็มีเวียกบ้านอัน แบบห้องเพลงอันนักเรียนดีนี่แหละพ่อแม่พี่น้องแบบ มือวันจันทร์ก็ไปห้องให้ในครูห้องเอาคะแนนประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องโดย สิเข้าไปเบิ่งปลา นำแม่ของน้องแหล่บัดนี้ ว่าได้หลายส่ำใด
เงิน
ได้น้อยเดียวหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่เขาไปเบิ่งปลากับแบบ พวกปลาซิวกุ้ง น้อยเดียวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องปลาก็ได้แบบ มันก็บ่ได้หลายบันไดดอก แบบอันนั้น บางมือก็ได้อยู่ประมาณอันได้ปลาขอปลาดุกนี่แหละพ่อแม่พี่น้องพอดี สำอันนั้นสำ ประมาณสำนี่พ่อแม่พี่น้องแล้วก็สำนี่พ่อแม่พี่น้องโดย แบบมันก็บ่ได้ได้ตัวใหญ่ บางเทื่อก็สมมุติว่า ไปสอนนี่ยังกับบางเทื่อก็ได้ปลาขอใหญ่พ่อแม่พี่น้องตอนนั้น อันนั้นทางแม่ของน้องแหล่ก็ไปสอนกับน้องลิ้นพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่มาพอดีอัน ไปกินแกงปลาขอเลยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนั้นทางไอ้ธงก็ยังอยู่อัน เพื่อนก็ยังอยู่อันนั้น ยังอยู่เตาถ่าน ทางน้องแหล่ก็ยังขี่รถถีบไปเฮ็ดเวียกอยู่พ่อแม่พี่น้องโดย มาขี่มาบัดเห็นแม่กับน้องลินเพิ่น กำลังย่างเมื่อไปเบิ่งในขู่เพิ่นว่าปลาคอใหญ่พ่อแม่พี่น้อง กินแกงปลาคอใหญ่กับมีไข่อีกขากะลีพ่อแม่พี่น้องเลย ทางแม่น้องแหล่ก็กองแบบ กองส่วนไม้เพิ่นก็สิเผาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ได้ ช่วงนี้ก็อันนั้น ทานกระสอบอันนั้น สอบละอันสามสิบพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอยู่ใส่เขาก็ขายสามสิบเบิดแล้ว บางเถื่ออันแบบเป็นลูกค้า เป็นลูกค้าประจำของแม่ของน้องแหล่เองกับแบบ เราก็ลดให้พ่อแม่พี่น้องแบบลดพอดีเป็นสอบ สาวหา บางเถื่อ บางเถื่ออะไรพ่อแม่พี่น้องบางเถื่อก็ว่าคือราคาแพงแท้ แบบ มันก็ปกติเพราะว่า ซื้อมือนี่แบบ อีหยังก็แพงของกินก็แพงข้าวก็แพงพ่อแม่พี่น้อง อัน สอบก็ต้อง บ่แม่นสอบพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ทางน้องอะไรก็เว้าผิดก็ต้องขอโทษหลายๆแบบทานก็แบบเฮาเฮ็ดเฮาก็ต้องมีอันกำหลอกกำไรคือกัน ตะกี้ก็สอบสิบห้าเดี๋ยวนี้ก็ เริ่มขึ้นเรื่อยๆแบบก็คืออันห่านขายเครื่องนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง มันต้องแพงเป็นธรรมดาแบบ ฐานเฮาเฮาสิขายสิบห้าคือเก่ามันก็เป็นไปบ่ได้พ่อแม่พี่น้องโดย โอเคพ่อแม่พี่น้องทางน้องเล็กอะ สิหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องเล็กอะสีเมื่อถ่ายต่ออยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องโดย บางเทื่อทางน้องเล็กอะสีถ่าย ทางเมื่อให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า ช่วงนี้ก็แบบฝนตกดุแห้งต้นเช้าต้นแรงพ่อแม่พี่น้องแต่มีแต่มื้อนี้ผิดปกติที่ว่าฝนบ่ตกพ่อแม่พี่น้อง ตอนเว้นเว้นเนี่ยก็ตกอยู่แต่ว่าตอนแรกยังไม่ตกพ่อแม่พี่น้องบางเทื่อก็แบบ ตกตอนเช้าแล้วก็ตอนแรงบัดนี้ตกตอนเช้า น้อยหนึ่งตกมื้อเช้านี่พ่อแม่พี่น้อง บัดมาตกตอนเที่ยงมันแห้ง ทางน้องเลยอยู่เฮ็ดเวียกกับแบบ ได้ยินเสียงฝนมาแบบตกแห้งตืบพ่อแม่พี่น้องแบบ ทางเมื่อเฮือนกับแบบ กระเปื้อนคือเก่า บุ ทางเขาเฮือนนะแห้ง ยากพ่อแม่พี่น้องแบบเวลามันตกดนๆแหละแบบ แดดออกมันก็แห้งไปน้อยนึงก็ยังมี น้ำอยู่พ่อแม่พี่น้องแบบประมาณนี้แหละ โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลก็สิหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องโดย โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทางน้องแหลก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อย ตอนอยู่เฮือนแม่ก็ทางน้องแหลก็กินข้าวแล้วก็มาก็พอดีค่ำซำนี้เลยพ่อแม่พี่น้องว่าสิถ่ายทางให้เบิ่งก็ บ่ได้ถ่ายซ้ำพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ค่ำก่อนมากะ เห็นทางเอลิส เอ่ยเกษาเพิ่นนั่งอยู่พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหลก็ ถามเรื่อง YouTube เพิ่น สบายดีทางเอ่ยเกษา
โดยสบายดีเด้อน้องแล
โดยเป็นแนวใด YouTube เจ้านะ
อ๋อมันกะใหม่ๆมันกะพอได้อยู่
อืม
<laughs> คนดูนะกะ
เจ้าอันนั้นฝากไหม
คนดูมันกะหลายอยู่
ฝากกัน
ฝากคนไลค์กดแชร์มาให้ในเด้อแม่พี่น้องเอ้ย
เจ้านี่ โดยอันทางนะ
ติดตามพี่คลิปเปกีซานนี่เด้อคนสู่ชีวิตสู่สู่ก็ได้เงินที่บ่ได้เงินและโนตัดพืชเผาถ่าน
<laughs> อันนั้นเอียงก็เอ้ยอันนั้นเอ้ยเกษาคนสู่ชีวิตแล้ววะ
โดย โดย
โดยกับผากพ่อแม่พี่น้องติดตามเพิ่นเด้อ
โดยติดตามให้เด้อ
<laughs>
<laughs> อ่ะก็
มามื้อนี้ก็ตอนค่ำๆเฮาก็ได้
โดย
เฮาแหวทางเฮือนแม่เฮา
โดย
เด็กน้อยจะไปใส่เบิดเลย
ยักมันเขาไปเอาแม่มหมดทั้งห้องบ่ยักมันนอน
มื้อนี้ก็ถ่ายลงบ่
ทายไปตัดพื้นอยู่ป่ากะทาย
อืมดีแล้ว
โดยมื้ออื่นกะ กะจะออกไปส่งพื้นมื้ออื่นนี่ก็ออกไปตัดพื้นงาไม่แต่เพิ่นเพิ่นบ่เอาหั้นนะแบบว่าเพิ่นเอาแต่ลำมันไปแล้วเอาแต่หงามไปเฮ็ดถ่านนะนะ
อืม
ทั้งพี่ก็พาวกล้องพาวจูดนะนะจะน่ะก็อีกสิบห้ามื้อนี่ก็ฮอดและบุญหอข้าวใหญ่นะนะ
อืมอืม มื้ออื่นเฮาก็คือสิ
โดย
บ่ได้ไปการแล้วก็คันเจ้ามีหยังก็มาถามเฮาก็ได้เรื่อง YouTube หั่น
โดย โดยโดย โดย ไม่ว่ากระทายอยู่หากว่าได้มันได้แต่แปดนาทีนั่นแหละไม่ว่ามันจะกระเด็นออกนะ
อืม โอ้
เป็นจังซี่แหละ
เจ้าต้องมันโทรศัพท์เฮาก็เคยเป็นเพราะว่า
โดย
แล้วเฮาก็ซื้ออันนั้นซื้ออันซิมมาใส่เออบ่แม่นซิม
โดย แต่ว่าเมมอะนะเมมสามสิบสองกิกพุ่นเจ้าสิบแปด
เออซื้อแมม ของเฮานี่สี่กิก
สามสิบแปดกิกพุ่นนั่นก็สิซื้อแหละสิซื้อมาใส่
อืม ซื้อหลายๆรถแบบเอาหลายๆกิกหั้นนะ
โดย แต่ว่าเอาแบบว่าในไลน์เมมเวลานั่นนะ
แบบเจ้าอันจังถ่ายได้หลายนาที
โดย โดยแม่นแหละ
แบบเราถ่ายแล้วแบบมันเด้งออกพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย
เดี๋ยวเราก็เลยได้ลงสำนั่น
แบบว่าแบบว่านาทีนั้นประมาณประมาณประมาณสิได้สิบแหละแต่ว่ามันสิไม่ได้แต่แปดกับเก้า
อืมแล้วมันเด้งออก
แล้วก็กระเด้งกระเด้งออก
โอ้
มันนั่นแหละ
ของเฮาก็เคยเป็นคือกัน
โดย แต่ความจำเพิ่นเต็มนะวะเนาะ
อืม
อ๋อ
แต่ว่าเฮามามาซื้ออันแมมใส่ตัวนี้ก็
สิสิเอา
บ่ได้เป็นบัดนี้
สิเอาเมมใส่บัดนี้นะ
อืมซื้อมาใส่โลด
สิซื้อเอาเมมประมาณสามสิบสองพุ่น
อืมอืม
มันจังงั้นโอเค แบบว่าแบบว่าใส่แต่ใส่แต่ซิมมันก็สิบ่ได้แต่ความจำมันหน่อยหั้นนะแต่สิใส่แต่
แม่น
สิแบบนี้สิซื้อซิมมันสิซื้อเมมมาใส่บัดนี้นะ ซื้อเมมมาใส่ประมาณสามสิบแปดกิกพู้นนะเดี๋ยวสิเอามาใส่นั่นสิโอเค
อืม แล้วตีได้สมาถ่ายเจ้าอยู่บ่
โดยมาอยู่มื้อนี้
อืม
มาเพิ่นก็มาแนะนำนั่นนั่นนี่นะให้เอื้อยแล้วก็ดีใจน้องน้ำนง
อืม เฮาก็ดีใจที่เจ้าเฮ็ดคือกันแหละ
<laughs> โดย โดย ให้มันให้มันเป็นทีม <laughs> ให้มันเป็นทีมบ้านยูทูบเบอร์นะนะแทน
ก็คืออันเขาบ้านเขาบ่เตียงหั้นแหละก็มีแต่อันแบบ
โดย โดย เป็นยูทูบเบอร์เนาะ <laughs> โดย
ยูทูบเบอร์ทั้งเบิด บ้านเฮาก็คือกันแล้วบัดนี้
โดยโดย การบางบางคำคำนั้นพี่เกษาการโทรไปหาบอลี่
อืม
และโทรถามบลูบอลี่นะเป็นจังได๋เพิ่นทีบทีบเข้มแข็งอยู่บ่
โอ้เราออก ลูกเราคลอดแล้วบ่
โดย โดย
อืมผู้หญิงหรือผู้ชายฮะ
ผู้หญิงน้องยูริ
อืมสื่อยูริติอืมสื่อเป็นตาแพงแฮง
โดย แล้วก็โทรไปถามเพิ่นว่าเป็นได้น้อลาน้อยว่าเข้มแข็งอยู่บ่
อืม
แล้วโทรไปแล้วเพิ่นว่าว่าเออว่าคันว่าคันน้องยูริบ่บ่ที่บ่ทำแหละให้ตากน้ำหมอกหั้นนะ น้ำหมอกแบบว่ามามาทาใส่น้องยูริหั้นนะทาสิแขนใช้แอวเพิ่นนะให้เพิ่นถีบมันเป็นเข้มแข็งหั้นนะ
อืม อืม อืม
แบบว่าเอื้อกิสพี่กิสาแล้วก็เห็นอยู่หลายคนอยู่แบบว่าย่างบ่ได้ไปบ่เป็นเอาน้ำหมอกมามาทานะ
โดย โดย
แบบว่าพี่เกษานี่ก็ ก็เป็นเช่นเดียวกันนั่นแหละเป็นเกาะเป็นจ้างแหละพี่เกษาก็มีแม่ แม่แล้วก็แม่แม่เล่าวัน แล้วว่าพี่เกษาย่างบ่ได้คือจังซี่แล้วเป็นจังเป็นรอยหั้นนะพี่แม่พี่เกษาแล้วไปแก่พี่เกษาอยู่น้ำหมอกหั้นนะ
อืม
<laughs> แล้วยังย่างได้ไปเป็นนะจ๊ะพี่เกษาก็ย่างบ่ได้ เบื้องนี้นะมันลอยหมดเบิ่งในเท้านะพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อเดี๋ยวในเท้าเวลาเวลามันย่างไปบ่ได้อะนะ
อืม เลย กินข้าวแลงแล้วบ่เดี๋ยวนี้
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินกับขนมนี่แหละ
ขนม
<laughs> ขนมอันนั้นแน่ขนมมุก
แล้วเซยติ
แล้วเชย
เออกินกับข้าวอ่ะ
แม่น
อืม
เดี๋ยวเห็นเห็นมากก็หลายคนอยู่ได้แบบว่าเป็นเปียเป็นรอยนะ
อืม
แต่ว่าคนแบบว่าแค้นขลุยนะก็แบบพลาดนะนั่นมันแหละแค้นขลุยแล้วก็เอาน้ำหมอกมาใส่กระเซ้านะคุณลงคนนะ
อืม อ้ายเฮายังเป็นแขนขลุยแบบตกอันตกป้อมยามอยู่ป่าไผ่ล้อม้แต่น้อ้ยๆพู้
โอ้ โอ โอ โอ้
บ่เห็นบ่แขนเพิ่นนะ
แล้วก็เป็นกง
แบบ เออ เจ้าเห็นแล้ววะ
เห็น
แขนเพิ่นน่ะเป็นแนวนั้นเลยเพิ่นตกป้อมยาม
โอ้ อ๋อ ยังสี่แหละยังใช้กัน แบบหลายคนแหละคนคนก็เป็นแน่ๆพี่เกซ่าเลยก็โทรไปบอกบริว่าให้เป็นเอาผ้าแพร่ไปตากอีน้ำหมอกให้มาอันนั้นนะเดี๋ยวมาลูกมานะ
อืม อืม
โทรไปเป็นห่วง
เฮาก็บ่ฮู้เด้บางเทื่อสิได้ใช้ก็มีเจ้าบอกเนาะ
โดย โดย แบบว่าเจ็บกามหัวนี่อะ แบบว่าเจ็บกามหัวนี่เฮาก็ไปทูน้ำหมอกใส่ก็ได้นะ
อืม
แต่ว่าเจ็บวันนี้นะอ่อนๆแน่ๆไปทีก็ทาท่าท่าน้ำหมอก
ดีเลยเนาะ
โดย จังซี่แหละ YouTube ก็ได้ กำลัง กำลังคนดูอยู่อยู่ อยู่ลายลายอยู่หากแต่ว่า
ก็แบบอันถ่ายหลายบ่ได้เนาะมันเด้งออก
โดยแต่ แต่ว่าถ่ายลายบ่ได้แต่มันเด้งออกประมาณเก้านาทีนี่ก็
ก็ถ้ามีอัน
โดย
ซื้อแมมพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจังว่า
โดยถ้ามีก็ซีเมมพู้นแหละ
จังได้ถ่ายหลายนาทีแน่เนาะ
โดย ก็อีกบ่โดนก็ไปซื้อแหละไปซื้อเมมมาใส่เอาจะรุ่นจากสาม
อืมซื้อมาใส่โลด
สามสิบแปดกิกนี่ก็ได้นะประมาณนั้นแหละมันจังความจำบ่บ่บ่หลายเนี่ย
อืม
ยานนี้ก็ยานความจำเพิ่นเต็มบ่จัก
อืมแบบเวลาเจ้าอันนั้นเจ้าก็ลบน้ำออกก็ได้แบบ
โดย
เจ้าเอาลงแล้วแล้วเจ้าก็ลบออกน้ำก็ได้
โดยโดย
ของเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นแบบเวลาเขาไปตัดแล้วก็
โดย
อันตัดแล้วเอาลงแล้วแล้วก็เฮาก็ลบทิ่มน้ำเพราะว่าเพื่อบ่ให้ความจำเต็มหั้นนะ
โดย โดย คนก็ดูหลายอยู่ได้น้องแล้ว
อืม
ประมาณร้อยนี่นี่แหละร้อย
ดีแล้ว
ร้อยไปคนนี่แหละ
อืม คนติดตามได้เท่าใดเลยซะ
คนติดตามโมเมนหลักพันบ่จัก
ป้อไวแท้
โดย
เฮาของเฮายังบ่ได้ไวปานนี้ได้
โดย แต่หากแต่ไหวก็สาธุน้องนุ่งผู้ผู้สอนพี่เกษาใหม่อะแหละ
<laughs>
ได้เงินก็ดีสิบ่ลืมบุญคุณนั่นแหละ
โดย <laughs> ก็บ่เป็นหยังดอกคนอยู่นำกันบ้านเดียวกันเนาะ
หัก หัก หักกันกำลังกันนะเนาะกำลังกำลังสอนว่าไว้เป็นนกกำลังเฮียนเฮียนเฮียนปากเฮียนเว้านกอะไร
เออ เขียนบิน
เฮียนวิน นั่นแหละหนักหักกันดูแน่คนกันได้ลูกลงมากอยู่
<laughs> โดย โดยมื้อนี้ก็ทางน้องแหลก็สิขอลาไปก่อนบัดนี้
โดย
ค่ำแฮงแล้ว โดยสบายดีทางเกษาโดย
โดย สบายดีเด้อ
ไปก่อนบัดนี้ มีหยังมาให้เฮาเบิ่งให้เด้อ โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง ติดตามทางเอื้อยเกษาเพิ่นแน่เพิ่นก็เฮ็ด YouTube แบบเพิ่นก็ยังอันนั้นบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง ยังถ่ายหลายนาทีบ่ได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง ไปติดตามให้เพิ่นแหน่เด้อ ทางน้องแหล่เว้าอันผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยฝากพ่อแม่พี่น้องคอยให้กำลังใจน้องแหล่แล้วก็ที่เขาเบิ่งคลิปน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อวันนี้ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี